ที่ผมอยากจะซักถาม ในงบประมาณทั้งในและนอกงบประมาณของกองทัพบกว่าวัตถุประสงค์ของผมคงเป็นเหมือนกับทุกท่านคือต้องการเห็นงบประมาณประเทศถูกใช้ไปอย่างประสิทธิภาพเราต้องการเห็นในทางการเมืองกองทัพที่เป็นประชาธิปไตยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอยู่ใต้รัฐบาลและรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งในทางการทหารผมสนับสนุนให้กองทัพมีการปฏิรูปเพื่อให้ทันสมัยขึ้นมีความน่าเกรงขามพร้อมที่จะปกป้องประเทศอยู่ตลอดเวลาในทางการปกครองครับ การปกครองในกองทัพเป็นธรรมยึดหลักมนุษยธรรมมนุษยชนโปร่งใสและตรวจสอบได้นี่คือหลักการกว้างๆที่ผมอยากจะเห็น ไม่ได้พูดที่สอบถามท่านต่อไปนี้ไม่ได้พูดเพราะอคติแต่ต้องการเห็นกองทัพเดินไปใน หลักการที่ผมกล่าวไว้เมื่อสักครู่ ท่านประธานครับเช้าวันนี้ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ ทางท่านผบ.ทบ.นะครับได้ยอมรับ ว่า กองทัพมีปัญหามีจุดอ่อนและต้อง ผมได้ยินคำนี้จากท่านในเช้าวันนี้ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรามีจุดเห็นร่วมกันแล้ว ว่ามันมีปัญหาและมันควรจะต้องถูกปรับปรุงแก้ไข นะครับ ดังนั้นหลายประเด็นที่ผมจะพูดผมจะเริ่มประเด็นแรกที่เรื่องปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร Information Operation หรือที่เรียกกันว่า IO ท่านประธานครับ เมื่อปีที่แล้วผบ.ทบ.ได้เข้าชี้แจงแก่กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศในวันที่ 21 ตุลาคม 2562 ในการประชุมนั้นนะครับเมื่อถูกถามว่ากองทัพมีการทำภารกิจปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ IO ที่โจมตีด้อยค่าสร้างข้อความที่ทำให้เกิดความเกลียดชังกันในสังคมหรือไม่มีการใช้ข่าวปลอมต่อนักการเมืองนักวิชาการนักศึกษานักสิทธิมนุษยชนหรือประชาไทยที่ต่อหรือประชาชนที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจหรือไม่ท่านตอบว่าไม่มีการใช้ IO นะครับ ในการชี้แจงเรื่องงบประมาณของกองทัพในชั้นกรรมาธิการนี้แหละครับในปีที่แล้วในปีงบประมาณ 2563 ผม ได้ถามท่านว่ากองทัพมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือไม่ท่านไม่ได้ตอบนะครับ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของสภาผู้แทนราษฎรที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจาก ตอนนั้นพรรคถูกยุบไปแล้วนะครับอดีตพรรคอนาคตใหม่นะครับขออนุญาตเอ่ยนามครับสสวิโรจน์นะครับ ผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยเหตุผลที่ไม่ไว้วางใจว่ากองทัพบกมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารที่ทำให้ประชาชนเกลียดชังกัน คุณวิโรจน์ได้แสดงให้เห็นถึงเอกสารต่างๆว่ากองทัพมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารจริงมีการเอางบประมาณของประเทศซึ่งมาจากภาษีประชาชนนะครับไปใช้ในปฏิบัติการนี้ บางส่วนของเอกสารผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่าง มีการให้เงินรางวัลกับ คนที่สามารถทำผู้ติดตามสูงสุดในสื่อโซเชียลมีเดียได้2รางวัลเดือนละ2รางวัลรางวัลละ 3,000 บาท นะครับมีการให้ประกาศนียบัตรนะครับ2ชุดให้แก่คนที่ทำยอดติดตามได้สูงสุดชุดละ 1,000 บาท ในเอกสารคำสั่งบอกให้เพิ่มกำลังคนในหน่วยนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการให้ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับแก่คนที่ทำปฏิบัติการนี้เดือนละ 1,500 บาทมีการลงทุนในห้องประชุม VTC เพื่อให้เกิดการทำ video conference กันได้นะครับดังนั้นมันชัดเจนว่ามี ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารและมีการใช้งบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนไปเพื่อการนี้ นะครับเรื่องนี้สำคัญอย่างไรครับ หนึ่งคือมันแสดงให้เห็นว่ากองทัพถือฝักถือฝ่ายทางการเมืองเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง สองครับกองทัพสร้างให้ประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันสร้างให้ประชาชนเกลียดชังกันเองด้วยการด้อยค่ากลุ่มคนที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจซึ่งเป็นเชื้อไฟที่อาจจะก่อให้เกิดความรุนแรง ประการที่3ครับใช้งบประมาณไม่ตรงกับภารกิจ ครับ ก็คือข้อที่1ท่านทราบหรือไม่ตกลงท่านทราบหรือไม่ว่ากองทัพนี้ว่ากองทัพมี ไม่ คำถามข้อที่3ครับงบประมาณนี้ เอามาจากไหน มันอยู่ใน item ไหนของกองทัพบกเพราะมันไม่มี item ไหนที่เขียนเรื่องนี้อย่างชัดเจนจะได้เข้าใจกันจะได้ลงรายละเอียดไปดูกัน และข้อที่4ครับ ยังมีอยู่หรือเปล่าหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วยังมีอยู่หรือไม่ถ้ายังมีอยู่ใช้งบประมาณอีกปีละเท่าไหร่ ที่ผมถามอย่างนี้ท่านประธานครับประวัติศาสตร์ สอนพวกเราว่าความเกลียดชังจะนำไปสู่ความรุนแรง วันนี้มันพิสูจน์แล้ว รัฐไม่ได้จริงใจทางหนึ่งเรียกร้องการปลองทางหนึ่งไปไล่จับเขาไปสร้างข่าวปลอมไปสร้างวาจาที่ทำให้เกิดความเกลียดชังกัน ผมอยากจะพาสังคมไปข้างหน้าครับสังคมที่ เสรีภาพรัฐและรัฐบาลรับรองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญผมไม่อยากเห็นรัฐเป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างให้ประชาชนเกลียด เผชิญหน้ากันก็ที่จะใช้ความรุนแรงต่อกันผมถามคำถามแรกด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศไม่อยากให้เกิดความเกลียดชัง ขึ้นในระหว่างประชาชนที่สร้างโดยรัฐอีกขอบคุณครับ
ต่อไปผมจะขอให้ทาง เจ้ากรมยุทธการทหารบกนะครับได้ตอบปัญหาให้ทางคุณธนาธรส่วนเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟัง ในบางพวกบางตอนนะครับเพราะว่า ท่านธนาธรได้ถามมาเป็นท่านแรกนะครับ เชิญฮะ
ครับกราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมาธิการที่เคารพครับกับผมพลโทชนาวุฒิบุตรกินรีครับเจ้ากรมยุทธการทหารบก ขออนุญาตตอบคำถาม ผ่านท่านประธานไปถึงท่านธนาธรดังนี้นะครับ ก็ คือจริงๆความหมายของ การปฏิบัติการข่าวสารหรือภาษาอังกฤษก็ว่า information operation เนี่ยมันก็คงฟังดูน่ากลัวครับเพราะหลายๆคนก็ใช้คำย่อว่า IO IO นะครับก็จริงๆแล้ว องค์ความรู้เรื่องการบริการข่าวสารหรือ IO เนี่ยมันก็เป็นการบริหารจัดการเรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็การบริหารสื่อครับ แต่เนื้อหาจริงๆเนี่ยมันก็แค่มุ่งเพื่อ ประชาสัมพันธ์โฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็ จริงๆเป็นการ เปลี่ยนแนวความคิดของฝ่ายตรงข้ามในสนามรบนะครับ ผมเรียนว่าเป็นการบริการในสนามรบ ในภาวะปกติกองทัพบก ได้นำองค์ความรู้บางส่วนนะครับโดยเฉพาะการ โฆษณาและการประชาสัมพันธ์ มาใช้สนับสนุนการปฏิบัติภารกิจหลักของกองทัพบก ซึ่งกำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญนะครับคือการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์การป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายในประเทศการสนับสนุนการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงเป็นต้น นะครับโดยใช้การโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อต่างๆนะครับเพื่อเป็นการนำเสนอต่อสาธารณชน เป็นการกระตุ้นการรับรู้ การเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์ ต่อกองทัพบกต่อรัฐบาลนะครับ ซึ่งกองทัพบกเองก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับหน่วยงานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่ากองทัพบก ไม่มีการดำเนินการใดๆที่โจมตีด้อยค่าสร้างความเกลียดชังหรือสร้างความแตกแยกในสังคมไทยอย่างแน่นอนครับ ซึ่งถ้าท่านคณะกรรมาธิการคงจำได้ในปี 60 เองกองทัพบกเองก็เป็นกลไกหนึ่งนะครับในการจัดทำ สัญญาประชาคม 10 ข้อ เพื่อนำไปสู่ความปรองดองแห่งชาตินะครับ แล้วก็มีการเดิน สายไปทั่วประเทศนะครับเพื่อชี้แจงประชาชนทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเรียนว่ากองทัพบก ดำเนินการ เพียงการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของกองทัพบกรวมทั้งแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารทางภัยพิบัติต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้เตรียมตัว เตรียมรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเท่านั้นครับ สำหรับคำถามที่ท่านธนาธรได้ เรียนถามครับ เกี่ยวกับว่ากองทัพบกมีการตั้งงบประมาณ ในการดำเนินการเกี่ยวกับการปฏิบัติการข่าวสารหรือไม่นั้นผมขออนุญาตเรียนยืนยันว่ากองทัพบกไม่มีการตั้งงบประมาณในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ มีเพียงแต่การตั้งงบประมาณนะครับ อยู่ในโครงการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพ งบรายจ่ายอื่นๆรายการค่าใช้จ่ายในการฝึก ศึกษาทางทหาร นะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการฝึกศึกษาทางทหารในรายการนี้ มีงบการยุทธการอยู่ 24 ล้านซึ่ง เป็นงบประมาณที่ใช้ในการฝึก ศึกษาในโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการในการให้ความรู้ เกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติการข่าวสาร และการฝึก เกี่ยวกับการปฏิบัติการข่าวสารเท่านั้นครับ ผมในขั้นต้นผมอนุญาตเรียนชี้แจงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกรรมาธิการครับท่านประธานครับจริงๆผมมีประเด็นหลายเรื่องนะครับแต่เดี๋ยวเอาประเด็นเรื่องปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารก่อน ท่านประธานครับผมคิดว่าท่านผู้ชี้แจงเมื่อสักครู่จากหน่วยรับงบประมาณชี้แจงคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับผมมีเอกสารที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารจริงนะครับหลายเอกสารนะครับแต่ผมขอยกตัวอย่างมาใช้ในที่นี้เพียงเอกสารหนึ่งขออนุญาตท่านประธานส่งให้ท่านประธานดูแล้วครับ
ครับผมเห็นอยู่ครับก็กำลังดูตามท่านอยู่ว่าประเด็นที่ท่านหยิบยกจะเป็นอย่างไรเชิญนำเสนอครับ
ขอบคุณครับในเอกสารนี้ครับมันเขียนชัดเจนนะครับผม เจ้าหน้าที่ช่วยแจกกรรมาธิการท่านอื่นด้วยได้ไหมครับกรรมาธิการท่านอื่น
มีประเด็นหารือท่านนิดเดียวพอดีผมเปิดที่หน้า2เนี่ย
ครับผม
มีเป็นการเขียนในเอกสารว่าให้ถือเป็นเอกสารลับมากแล้วก็เป็นของหน่วยทางราชการเข้าใจว่า
ครับ
ราชการที่ออกเอกสารแบบนี้เนี่ยจะได้รับทราบหรือไม่ว่าเรานำเอกสารนี้มาได้ท่านมีกระบวนการได้ขอมาอย่างไรนะเชิญครับท่านธนาธรช่วย
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกรรมาธิการครับแล้วแต่การวินิจฉัยท่านประธานครับแต่ ผมอยากจะ กล่าวให้ท่านประธานฟังนิดหนึ่งก็คือลับมากเนี่ยหมายถึงข้อมูลข่าวสารที่หากเปิดเผยทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์แห่งรัฐอย่างร้ายแรง ผมไม่เชื่อว่าเอกสารอย่างนี้ลับมากครับเปิดเผยไป
ก็มีสองส่วนครับก็เป็นประเด็นที่ท่านธนาธรเป็นผู้รับผิดชอบว่าเป็นเอกสารที่ท่านธนาธรเป็นผู้ที่
นะครับ ครับ
จะขอแจกก็รับรองในเอกสารว่าได้มาจากไหนหรือว่าเป็นเอกสารจริงหรือไม่นะครับเพราะว่า
ครับ
ไม่ทราบว่าเอกสารนี้มีการขอมาอย่างไรเพราะว่าท่านธนาธรเป็นผู้นำเข้ามานะครับก็อนุญาตได้
ครับ ขอบคุณครับ อ้างอิงจากเอกสารนะครับเอกสารนี้นะครับ อ้างอิงจากเอกสารซึ่งเดี๋ยวผมจะแจกให้กรรมาธิการท่านอื่นนะครับ เป็นเอกสาร ที่ใช้ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วในสภาผู้แทนราษฎรนะครับดังนั้นผมคิดว่ามันไม่มี อะไรนะ ไม่มีอะไรที่จะใช้ในที่นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าใช้ในที่ประชุม อภิปรายไม่ไว้วางใจของสภาไปแล้วในเอกสารนี้นะครับผมนิดเดียวนะครับผมยกตัวอย่าง 3-4 ตัวอย่างเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างแรก การปฏิบัติการข่าวสารที่หน่วยเหนือมอบให้ในแต่ละวันขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการโพสต์ตามความเหมาะสมไม่จำเป็นต้องโพสต์เรียงลำดับหัวข้อตามภารกิจที่มอบให้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเป็นอวตารและโดนสแปม ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าจุดยืนทางการเมืองของผมทุกท่านรับทราบดีผมต่อต้านการทำรัฐประหารผมต่อต้านการสืบทอดอำนาจและผมต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยให้กลับสู่ประเทศไทย ดังนั้นผมเป็นภัยต่อกลุ่มคน ที่ ต้องการสืบทอดอำนาจแน่นอน แต่ผมไม่ใช่ภัยของประเทศแน่นอนครับ ผมมาทำตรงนี้ด้วยความรักประเทศด้วยความห่วงใยประเทศผมไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามแน่ๆเพราะอะไรฮะเพราะถ้าอ่านบรรทัดต่อมานะครับ ยังมีการใช้คำว่าฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องนะครับมีคำว่าท่านประธานครับ มีการสั่งให้โจมตีด้อยค่าทำลายความน่าเชื่อถือของกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองนักสิทธิมนุษยชนนักเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมที่เรียกร้องประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องในที่นี้ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับพรรคเพื่อไทยก็ตกเป็นเหยื่อของปฏิบัติการนี้หลายครั้ง นะครับรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับก็เคยเกิดตกเป็นเหยื่อของปฏิบัติการนี้ นะครับผมยกตัวอย่างอีกอันนะครับ นะฮะ
ท่านประธานครับ
1.4.2 ครับการปฏิบัติการการข่าวสาร ดังกล่าวให้หน่วยครับผม
เดี๋ยวนะท่านธนาธรนะ ครับสักครู่นะครับ เชิญครับผู้ยกมือครับท่านนพดล
ท่านประธานครับขออนุญาตผมนพดล บุญเสนครับในฐานะกรรมาธิการขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านธนาธรด้วยนะครับในฐานะที่เราก็เป็นกรรมาธิการด้วยกันเนี่ย เรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้ชี้แจงนะฮะ สืบเนื่องจากผมเพิ่งได้รับเอกสาร ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าเอกสารเนี่ยได้ครอบคลุมแค่ไหนหรือไม่ ก็ ผมเพิ่งอ่านนะฮะแล้วก็ยังอ่านไม่ครบด้วย ก็อยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีในการพิจารณาเรื่องของงบประมาณเป็นหลัก ประการที่สองก็อยากจะขอว่า ถ้างบประมาณส่วนไหนที่ เป็นส่วนเกินหรือว่าไปกระทบในเรื่องของการจัดการ งบประมาณเนี่ยก็ขอให้ระบุข้อหน้าเอกสารงบประมาณจะดีกว่า ส่วนเอกสารนอกเนี่ยก็เคารพในสิทธิ์ของ
ผมไม่ได้
ท่านกรรมาธิการธนาธรด้วยนะครับว่าตรงนี้ก็อยากให้เคารพสิทธิ์ของคนอื่นด้วยครับผมนพดล เสครับในฐานะกรรมาธิการครับขอบคุณครับ
คือท่านธนาธรผมขออนุญาตจะ เจรจาอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยก็มาถึงการพิจารณา เกือบจะท้ายๆแล้วนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรคือความเป็นห่วงของท่านนพดลก็ มี เหตุผลแต่ว่าความจำเป็นที่ท่านนำเสนอก็มีเหตุผล ผมขอผสมผสานอย่างนี้ก็แล้วกันว่าประเด็นของท่านเนี่ยหยิบยกในเรื่องของ การที่หน่วยรับงบประมาณคือกองทัพเนี่ยบริหารจัดการเรื่องงบ IO อย่างไรท่านก็นำเสนอเอกสารให้ดู เมื่อมีเอกสารมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ท่านสรุปเป็นประเด็นไม่จำเป็นต้องอ่านรายละเอียดทั้งหมดเอาเข้าประเด็นว่าท่านมีเอกสารแล้วเนี่ยเอกสารมันยืนยันอย่างนี้เนี่ย ช่วยสรุปให้เป็นประเด็นให้ชัดไม่ต้องอธิบายเพื่อที่จะได้ให้กรรมาธิการไม่ได้ท้วงติงผมอีกนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับธนาธรกรรมาธิการครับขออนุญาตอภิปรายต่อครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนกรรมาธิการนะครับผมยืนยันอย่างนี้ครับสิ่งที่ผมอภิปรายเป็นเรื่องงบประมาณ ผมกำลังเสนอที่ประชุมแห่งนี้ ว่าเราเห็นด้วยหรือเปล่าว่ากองทัพสามารถมีงบประมาณที่จะ เอามาทำลายคนที่ ต้องการเรียกร้องประชาธิปไตย ผมถามแค่นี้เองผมคิดว่าไม่เหมาะสมและผมอยากจะตัดผมอยากจะเสนอตัดตัวนี้ แต่เมื่อถามไปแล้วกองทัพบอกว่าไม่มี หน่วยรับงบประมาณบอกว่าไม่มีผมเอาหนังสือ เอกสารมาชี้แจงบอกว่ามันมี ถ้ามันมีเขียนอยู่ในชัดเจนในข่าวข้าแต่ผมสั่งตัดแล้วครับผมจะขอตัดแล้วครับ ปัญหาคือว่าไม่รู้ว่า item นี้มันอยู่ไหนผมจึงถามท่านว่าตกลง item นี้มันอยู่ไหน นี่คือเหตุผลที่ผมถามรอบแรกว่าตกลงมันมีหรือไม่ถ้ามีมันอยู่ที่ไหนถ้ารู้ที่แล้วผมจะได้เสนอตัดในชั้นอนุหรืออะไรให้ถูกต้องปัญหาคือมันไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน นะครับนั่นก็คือเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับท่านประธานผมถามกรรมาธิการทุกท่านนะครับไม่ต้องตอบผมก็ได้นะครับแต่ลองถามใจท่านเองดู ว่ากองทัพมีปฏิบัติการอย่างนี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ครับ แล้วสมมุติวันไหนวันหน้าวันหนึ่ง เกิดฝ่ายค้านมีโอกาสเป็นรัฐบาลบ้างแล้วใช้ operation นี้มาทำลายความน่าเชื่อถือมาด้อยค่า ท่านบ้างล่ะ อันนี้มันไม่เหมาะสมแน่ๆอันนี้มันขัดกับที่ท่านผบ.ทบ.พูดว่ากองทัพต้องเป็นประชาธิปไตยแน่ๆครับ ผมพูดแค่นี้เองครับว่าถ้าผมรู้ว่าที่มาที่ไปมันอยู่ที่ไหน ผมจะได้เสนอตัดในชั้นนี้หรือชั้นอนุก็แล้วแต่ ให้ได้ถูกต้องปัญหาคือมันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนครับท่านประธานแล้วผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันมีนะครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ
เชิญท่านจุติครับ
ผมจุติไกรฤกษ์กรรมาธิการนะครับ ก็อยากจะแนะนำท่านธนาธรว่าถ้ายังไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ตัดจากยอดรวม ตัดจากยอดรวมที่ท่านคิดว่าท่านจะตัด แล้วท่านจะได้อภิปรายในสภาได้ว่าเนี่ยมีเรื่องนี้ตัดจากยอดรวมก็ได้อยู่แล้วข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็อยากจะบอกว่า ตรงนี้เนี่ย อยากจะถามว่าเป็นพฤติกรรมของสถาบัน หรือเป็นพฤติกรรมของบุคคล นะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นก็อยากบอกว่า I.O. ต่างคนทุกคนก็ต่างรู้ ว่าใครทำ I.O. บ้างใครทำไม่ทำ I.O. บ้างมันรู้กันหมดทั้งวงการนะครับ ไม่มีใครหลอกใครได้หรอก ก็เรียนให้ทราบว่าความจริงคือความจริงครับท่านประธาน
นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนนะอย่างที่เจ้ากรมยุทธการเรียนไม่มีการตั้งงบประมาณเพื่อการปฏิบัติการก่อสร้าง
ครับก็
ผมขออนุญาตตอบท่านพิจารณ์บางส่วนไปนะครับ
เชิญเลยครับ
ที่ท่านได้เรียนชี้แจงกับที่ประชุมว่าในเอกสารประกอบคำชี้แจงของคณะอนุกรรมการครุภัณฑ์และ ICT ไม่มีเรื่องการโอนงบประมาณผมยืนยันว่ามีนะครับ มีอยู่ในหน้า 27 นะครับที่ของเอกสารที่ท่านได้รับไป นะครับเพราะฉะนั้น และที่ท่านพูดและท่านอภิปรายว่าปี 62 โอนนั่นโอนนี่ไปก็เอาจาก เอกสารที่เราแจกจ่ายให้ท่านนะครับ ส่วนเรื่องการชี้แจง ความจำเป็นของแต่ละรายการนะครับทาง กองทัพบกได้เรียนชี้แจงกับคณะอนุกรรมการ ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสไตรเกอร์เป็นเรื่องสะพานยุทธวิธีที่มีการจัดหานะครับว่าเป็นการจัดหาเพื่อให้ ครบ ทุก กองพันทหารช่างสนามซึ่งจะใช้ในการ เคลื่อนย้ายหรือทำให้เกิดความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่และภารกิจรองก็คือ ในการที่จะสนับสนุน นะครับให้กับประชาชนหรือเมื่อเกิดอุทกภัยนะครับ ในสภาเนี่ยจะมี1ระบบก็มี5ชุด ชุดละ15เมตรรวมเป็น75เมตรซึ่งอันเนี้ย ท่าน พิจารณ์ได้ขอตัดนะครับแต่ท่านคณะอนุกรรมการผมขอโทษที่ผมจำไม่ได้ว่าท่านชื่ออะไรแต่เป็นท่านเป็นสสจังหวัดพะเยาท่านได้อภิปรายสนับสนุนและให้คงไว้นะครับและทั้งหมดก็คือเป็นผลสรุป ในคณะอนุกรรมการครุภัณฑ์แล้วว่าจะทำการตัดงบประมาณของกองทัพบกในคณะอนุกรรมการครุภัณฑ์จำนวนเท่าไหร่รายการใดบ้างนะครับซึ่งก็ท่านพิจารณ์ก็ได้เรียนชี้แจงไปแล้วว่า โครงการที่โอน เมื่อปี 63 ที่ชะลอไปตัดครึ่งหนึ่ง นะครับรายการปี 64 สำหรับ โครงการ รถยานเกราะ ระยะที่ 3 ระยะที่4นะครับ205 ล้าน รวมทั้ง ที่ท่าน คณะกรรมการท้วงติงเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์บรรทุกและรถน้ำที่ให้ตัดลงเป็นจำนวนเงิน187 ล้านบาทและในส่วนที่เหลือจากข้อท้วงติงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครุภัณฑ์สายพาราหรือครุภัณฑ์อื่นๆรวมแล้วยอดที่คณะอนุกรรมการครุภัณฑ์ตัดไปทั้งหมด 1,392 ล้านบาทเศษ 1,392 ล้านบาทครับ นะครับซึ่งอันนี้ทางคณะอนุกรรมการก็ได้มีมติตามนั้นนะครับก็เรื่องเรียนชี้แจงครับ
ประเด็นเรื่อง IO ไม่เป็นไรครับในเมื่อทางกองทัพบกยืนยันว่าไม่มีนะครับก็เดี๋ยวใช้เวทีอื่นนะครับในการพูดคุยเรื่องนี้ต่อไปผมยังมีเอกสารแล้วก็หลักฐานอีกเยอะนะครับซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนที่ยืนยันว่ามีปฏิบัติการนี้และสิ่งที่ท่านพูดวันนี้ก็ได้ถูกบันทึกลงในชวเลขลงในมติที่ประชุมไปแล้วนะครับขอโทษครับลงในบันทึกการประชุมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราตรงนี้นะครับไปพูดคุยกันในเวทีอื่นนะครับ
ที่ท่านธนาธรได้ เรียนถามมานะครับเรื่องการทำ IO นะครับแล้วก็เอกสารต่างๆที่ท่านผมรับทราบเรื่องนี้แล้วก็ได้ ให้ความสนใจเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ทางกรมยุทธการเจ้ากรมยุทธการเองก็ได้ชี้แจงไปนะฮะ เอกสารที่ท่านได้รับ คนนี้ปัจจุบันก็ถูกย้ายไปแล้วนะครับถูกย้ายไปแล้วนะฮะเพราะว่า เรียนตามตรงว่า ทหารเนี่ยฝ่ายตรงข้ามของทหารเนี่ยก็คือ อริราชศัตรูนะครับเราเป็นคนไทยด้วยกันเราไม่ใช่ผมยืนยันเลยว่าการใช้คำพูดแบบนี้ไม่ถูก นะครับการคำพูดที่เขียนในเนี้ยแต่ละอย่างแต่ละอะไรเนี่ยนะครับคือ มันเป็นทั้งการอบรมสั่งสอนให้รู้ว่า ข่าวปลอมลักษณะเป็นอย่างไรนะครับการที่จะสื่อหรือการที่จะสอนให้กับทหารเข้าใจว่าอะไรคือข่าวจริงอะไรคือข่าวปลอมแต่เรา การใช้คำว่าทหารเนี่ยจะต้องเป็นฝั่งตรงข้ามมันขัดกับหลักการของทหารประชาธิปไตยผมชี้แจงจริงๆแต่ คำพูดของผม กำลังพลของผมถ้าผมไม่สามารถที่จะ ควบคุม ได้นะครับก็ต้องลงโทษเพราะว่าถือว่าผิด นะฮะแต่คนเป็นแสนแสนคนถึงแม้ระดับผู้การกรมไม่มีความเข้าใจทำอะไรแบบนี้ออกมาผมก็สั่งย้ายนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจใหม่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้สองงบประมาณที่เขาใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้งบประมาณด้านการข่าวคือเขาทำงานด้านการข่าวเช่นเขาบอกว่าคณะทำงานแบบการด้านข่าวสาร นะครับของกองทัพภาคที่2แต่งบประมาณที่เขาสั่งจ่ายเนี่ยในหัวข้อ 2.2 คือฝ่ายส่งกำลังบำรุงม.7 นะครับคือเขาใช้งบสาธารณูปโภคซึ่งเป็นงบที่ใช้ในการจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาจ่าย นะฮะซึ่งมันไม่ใช่งบข่าว I.O. นะครับอันนี้ก็เรียนให้ท่านธนาธรได้รับทราบแล้วก็ผมก็ยืนยันนะครับว่า มันมีแม้กระทั่ง ไป location ได้ว่า base อยู่ที่ในค่ายทหารใช้โพสต์อะไรยังไงต่างๆเนี่ย ผมทราบทุกเรื่อง แล้วไม่ใช่ว่าผมเห็นดีเห็นชอบหรือผมสั่งการ นะครับการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยทุกวันเนี่ย ทหารขยับตัวเนี่ยมันดูเหมือนกับว่า เราถูกแบ่งออกมา คำว่าทหารประชาธิปไตยเนี่ยผมยังยืนยันว่าทหารก็คือประชาชนเพราะฉะนั้นท่านมองได้เลยว่าเราจะ ไม่ใช้ เงินภาษีอากร มาคุกคามกับประชาชน นะครับการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยเราถึงแม้จะเป็นเรื่อง I.O. เนี่ยเราไม่ใช่ว่า I.O. เราต้องการสื่อเราต้องการทำความเข้าใจเราต้องการต่อต้านในเรื่องของความเข้าใจผิดเช่น ทำให้คนไทยหรือทำให้ทหารเข้าใจผิดว่าความขัดแย้งนี้มี ต่างชาติอยู่เบื้องหลัง ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องภายในประเทศแต่มันกำลังมีมือที่สามนะครับเช่นบอกว่ามีผมไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศหรือไม่อยากเอ่ยชื่อกลุ่มประเทศต่างๆที่บอกว่าอยู่เบื้องหลังเรื่องนู้นอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อะไรต่างๆนะครับสิ่งที่ผมเคยขึ้นเวทีพูดไปอะไรก็ตาม ผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครและผมก็ยกประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นในทั่วโลกให้เห็นว่านี่มันคือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ นะครับมันเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ก็คือทางโซเชียลเนี่ยแหละมันเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ซึ่งเราทุกคนต้องมีความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะต้องอยู่กับมันพร้อมที่จะเอา fact มาพูดพร้อมที่เอา fact มาต่อสู้ความจริง นะครับ ผมเป็นทหาร ผมพูดรัฐธรรมนูญไม่ได้ ผมพูดประชาธิปไตยไม่ได้แต่ผมก็คือประชาชนพอผมพูดผมก็โดนโจมตีโดนทัวร์ลงว่าไม่ควรจะพูดไม่ควรจะอะไรนะครับ ทั้งที่ ทหารก็คือประชาชนแต่ว่าการพูดของผมนั้นมันไม่ได้พูดเพื่อหวังที่จะให้เกิดความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น